มันมีโมเมนต์แปลก ๆ ในชีวิตนะคะ ที่เราเจอใครบางคนครั้งแรก แต่ความรู้สึกข้างในมันตะโกนบอกว่าเรารู้จักคนนี้ดี รู้จักมานานแล้วด้วย
ครับ
แค่สบตากันแวบเดียว แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาเขย่าหัวใจอย่างแรงเลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากนะคะว่ามันคืออะไรกันแน่ มันคือเรื่องบังเอิญหรือเป็นสัญญาณของอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
เป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังมากนะครับ และก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวเอง แต่หาคำอธิบายที่ชัดเจนไม่ได้
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้ โดยมีแหล่งข้อมูลเป็นสคริปต์พอดแคสต์ตอนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมาก เขาพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ผ่านแนวคิดเรื่อง soul memory
ความทรงจำของวิญญาณ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี past life connection หรือความเชื่อมโยงในอดีตชาติ แล้วก็ field resonance
การสั่นพ้องของสนามพลังงาน
เราจะมาดูกันค่ะว่าความรู้สึกอันทรงพลังนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันอาจจะมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
ประเด็นหลักที่แหล่งข้อมูลนี้ชี้ไปเลยนะครับ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าความรู้สึกพวกเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นภาวะที่เรียกว่าวิญญาณจำได้ก่อนสมอง
วิญญาณจำได้ก่อนสมอง
ครับ หลักการพื้นฐานที่เขาอธิบายคือ สมองของเราเนี่ยถูกจำกัดให้จดจำเรื่องราวได้แค่ในชาติปัจจุบัน
อืม
แต่จิตวิญญาณมันต่างออกไป เพราะมันเหมือนเป็นฮาร์ดไดรฟ์ขนาดมหึมา ที่เก็บความทรงจำจากทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาเลย
โอ้โห เปิดมาก็เข้มข้นเลยนะคะ ประเด็นที่ว่าหัวใจจำได้ก่อนความคิด หรือวิญญาณจำได้ก่อนสมองนี่แหละค่ะที่อยากจะชวนคุยต่อ มันน่าทึ่งมากที่สองส่วนนี้ในตัวเราทำงานไม่เหมือนกันเลย ในมุมของแหล่งข้อมูลนี้ เขาอธิบายความแตกต่างนี้ไว้ยังไงคะ
เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากครับ เขาบอกว่าสมองของเราก็เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่พอเราเกิดใหม่ก็เหมือนกับการลง Windows ใหม่
อ๋อ
ข้อมูลเก่าๆ จากชาติที่แล้วถูกล้างไปหมด นั่นคือเหตุผลที่เราจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ไม่ได้ผ่านการคิดแบบปกติ
เหมือนเปิดเครื่องมาแล้วเจอแต่เดสก์ท็อปโล่งๆ ไม่มีไฟล์เก่าเหลืออยู่เลย
ประเด็นนั้นเลยครับ แต่ในทางกลับกัน หัวใจ หรือถ้าจะให้ตรงตามแนวคิดก็คือจิตวิญญาณเนี่ย มันไม่ได้ถูก format ไปด้วย
อืม
มันเปรียบเสมือน cloud server ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อยู่ตลอดเวลา และมันเก็บข้อมูลจากทุกชาติภพเอาไว้ครบถ้วน
อ๋อ
ดังนั้นความผูกพันลึกซึ้งหรือความคุ้นเคยอย่างประหลาดที่เรามีต่อใครบางคน โดยไม่มีเหตุผลทางตรรกะมารองรับเนี่ย มันก็คือข้อมูลเก่าที่ถูกดึงจากคลาวด์ของวิญญาณ แล้วส่งสัญญาณเตือนออกมาในรูปแบบของความรู้สึกที่สั่นสะเทือนในใจ
ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำเปรียบเทียบที่แบบสวยงามมากเลยนะคะ เขาบอกว่าการที่หัวใจสั่นเมื่อเจอใครบางคน มันไม่ใช่การรู้จักใหม่ แต่คือการจดจำได้
ครับ
เหมือนวิญญาณจำจังหวะของอีกฝ่ายได้เหมือนเพลงที่เคยเต้นรำด้วยกันมาก่อน ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ
ใช่ครับ ความรู้สึกสั่นไหวในใจที่เกิดขึ้น มันเลยเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ จากส่วนลึกของจิตวิญญาณ ที่กำลังบอกเราว่า อ๋อ เธอเองนี่นา
อืม
มันเป็นภาษาของความรู้สึกที่ทำงานเร็วกว่าสมองจะเริ่มประมวลผลด้วยซ้ำว่า คนนี้เป็นใครมาจากไหนทำไมเรารู้สึกกับเขาแบบนี้
พอฟังว่ามันคือเสียงกระซิบจากวิญญาณ ก็อดคิดไม่ได้เลยว่า แล้วเสียงกระซิบทุกเสียงมันหวังดีกับเราจริงๆหรอคะ หรือบางทีมันอาจจะกระซิบเตือนว่า คนนี้อันตรายนะ หรือระวังให้ดีก็ได้ แหล่งข้อมูลได้จำแนกประเภทของสัญญาณพวกนี้ไว้ไหมคะว่ามันกำลังบอกอะไรเรากันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่ทุกการเชื่อมต่อจะนำมาซึ่งความสุขเสมอไป
ค่ะ
และแหล่งข้อมูลนี้ก็ได้จำแนกรูปแบบความสัมพันธ์ทางวิญญาณเหล่านี้ไว้ 3 ประเภทหลักๆ ซึ่งแต่ละแบบก็มีเป้าหมายและบทเรียนที่แตกต่างกันไปอย่างชัดเจนเลย
แสดงว่าความรู้สึกสั่นไหวที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นได้ทั้งคำเชิญชวนและคำเตือนสินะคะ
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ รูปแบบแรกที่เขาพูดถึงคือ Soul Family หรือครอบครัวทางวิญญาณ
ครอบครัวทางวิญญาณ
ครับ นี่คือกลุ่มวิญญาณที่เดินทางร่วมกันมาในหลายภพชาติ อาจจะเคยเป็นพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนสนิท หรือครูบาอาจารย์ของกันและกันมาก่อน
อืม
พอมาเจอกันในชาตินี้เลยรู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย เหมือนเป็นทีม support ส่วนตัวที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ การเชื่อมต่อแบบนี้มักจะราบรื่น เข้าใจกันง่าย มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการเติบโตของกันและกัน
เหมือนเป็น safe zone ที่เดินทางข้ามเวลามากับเราเลยนะคะ ฟังดูดีจัง แล้วแบบที่สองล่ะคะ น่าจะเข้มข้นขึ้น
เข้มข้นขึ้นมากครับ แบบที่ 2 คือ karmic connection หรือการเชื่อมต่อทางกรรม
หนี้กรรมเก่า
ถ้าแปลตรงตัวก็ใช่ครับ แต่แหล่งข้อมูลมองในมุมที่เป็นกลางกว่านั้น เขาอธิบายว่านี่คือการกลับมาพบกันเพื่อคลี่คลายบทเรียนบางอย่างที่ยังค้างคาจากอดีต
อืม
หรือเพื่อสร้างสมดุลในสิ่งที่เคยทำร่วมกันไว้
ค่ะ
ความสัมพันธ์รูปแบบนี้มักจะรุนแรงมากครับ มีแรงดึงดูดสูง แต่ก็จะมาพร้อมกับความขัดแย้งที่เจ็บปวดสลับกันไป
อืม
เหมือนแม่เหล็กที่ทั้งผลักทั้งดูดในเวลาเดียวกันเลย
ฟังดูหนักหน่วงมากเลยค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันจะกลายเป็นข้ออ้างให้คนทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือ toxic relationship หรือเปล่าคะ แบบว่าทนไปเถอะ นี่คือหนี้กรรมเก่าของเราอะไรแบบนี้
ให้เห็นว่า เป้าหมายของ Karmic Connection ไม่ใช่การทนทุกข์ แต่คือการเรียนรู้เพื่อปลดล็อกปมในใจให้ได้
อ๋อ เพื่อการเรียนรู้
ใช่ครับ เมื่อบทเรียนนั้นจบลงแล้ว ไม่ว่าจะด้วยการปรับความเข้าใจหรือการแยกจากกัน การเชื่อมต่อทางกรรมนั้นก็จะสิ้นสุดลง การทนอยู่ต่อไม่ใช่การใช้กรรม แต่เป็นการสร้างกรรมใหม่ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
ส่วนรูปแบบสุดท้ายที่เขาพูดถึงคือ soulmate หรือ twin connection ซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อมกันด้วยภารกิจพิเศษบางอย่าง
พอพูดถึง soulmate คนส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงเรื่องความรักโรแมนติกเป็นอันดับแรกเลย
ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างจำกัดครับ แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเลยว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักเสมอไปครับ
ค่ะ
เขาอธิบายว่า คนในกลุ่มนี้อาจเป็นใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตเพื่อจุดระเบิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และผลักดันเราไปสู่เส้นทางที่แท้จริงของตัวเองอย่างทรงพลัง
อืม
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยท้าทายให้เราเก่งขึ้น เป็นเจ้านายที่เคี่ยวเข็นจนเราค้นพบศักยภาพที่ไม่เคยรู้ว่ามี หรือแม้กระทั่งเป็นคู่แข่งที่ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองจนก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ
อ๋อ
จุดสำคัญคือการเข้ามาของเขาจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราไปอย่างสิ้นเชิง
เออ จริงด้วยค่ะ พอคิดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย คนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สรุปจากทั้ง 3 แบบนี้ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่แหล่งข้อมูลนี้กำลังจะบอกเราก็คือ ความสัมพันธ์ที่รุนแรง และเจ็บปวดที่สุดอย่าง karmic connection อาจจะมีความสำคัญต่อการเติบโตทางวิญญาณของเรา มากกว่าความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและมีความสุขเสียอีก
ครับ
เพราะมันมาเพื่อผ่าตัดปมในใจเราโดยเฉพาะ ในขณะที่แบบอื่นอาจจะมาเพื่อประคองเราเท่านั้น
เป็นการสังเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมมากครับ ใช่เลยครับ ทุกความรู้สึกสั่นไหวที่เกิดขึ้น ไม่เคยมาเล่น ๆ แต่เป็นการเรียกให้เราหันมามองบทเรียนที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะมาเพื่อให้รัก ให้เราได้เยียวยาความเจ็บปวด หรือเพื่อให้เราเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
คุณพูดถึงการเชื่อมต่อในระดับที่ลึกซึ้ง แล้วก็นึกขึ้นได้เลยค่ะ มันมีจริง ๆ นะคะ คนที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ แค่มองตาก็รู้ใจ คุยกันไม่กี่ชั่วโมง แต่รู้สึกเหมือนสนิทกันมาเป็น 10 ปี มันคือสิ่งนี้ใช่ไหมคะ ที่แหล่งข้อมูลเรียกว่า Field Resonance
เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ Field Resonance หรือการสั่นพ้องของสนามพลังระหว่างสองวิญญาณ คือคำอธิบายในเชิงพลังงานของปรากฏการณ์นั้นเลย
ค่ะ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันคือภาษาของจิตที่สื่อสารกันโดยตรง เป็นการสื่อสารในระดับที่เหนือกว่าคำพูด หมายความว่าก่อนที่เราจะพูดคุยกันด้วยภาษาปกติ จิตวิญญาณของเราอาจจะสื่อสารกันไปก่อนแล้ว
เหมือนกับว่าคลื่นพลังงานของเรามันจูนตรงกันตั้งแต่แรก
ใช่ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนกับการที่เรามีส้อมเสียงสองอันที่ถูกตั้งค่าความถี่ไว้เท่ากัน
อืม
พอเราเคาะส้อมเสียงอันหนึ่ง อีกอันที่อยู่ใกล้ๆ ก็จะสั่นตามไปด้วยทั้งที่เราไม่ได้ไปสัมผัสมาเลย
อ๋อ
นั่นคือหลักการของ resonance หรือการสั่นพ้อง ซึ่งในที่นี้คือการสั่นพ้องในระดับของจิตวิญญาณครับ เมื่อสนามพลังงานของคนสองคนมีคลื่นความถี่ที่ใกล้เคียงกัน หรือเคยปรับจูนเข้าหากันมาก่อนในอดีต มันเลยทำให้เกิดความเข้าใจกันได้อย่างง่ายดายและลึกซึ้ง
จริงด้วย
มันจึงเป็นเหมือนกลไกที่วิญญาณใช้เตือนความจำซึ่งกันและกันว่า เราเคยเดินทางร่วมกันมาก่อนนะ
เป็นแนวคิดที่อธิบายความรู้สึกคลิกกับใครบางคนได้ดีมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เคมีตรงกันในทางจิตวิทยา แต่เป็นเหมือนฟิสิกส์ของวิญญาณเลยทีเดียว พอเราเข้าใจกลไกเบื้องหลังทั้งหมดนี้แล้ว มันก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดในเชิงปฏิบัติแล้วล่ะค่ะ ว่าเมื่อเราเจอคนคนนั้นจริง ๆ และหัวใจของเราก็สั่นไหวรุนแรงตามที่ว่ามาทั้งหมดนี้ เราควรจะจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไงต่อไปดีคะ
นี่คือส่วนที่สำคัญและอาจจะยากที่สุดเลยครับ เพราะความรู้สึกที่ท่วมท้นอาจทำให้เราตัดสินใจเร็วเกินไปได้
ค่ะ
แหล่งข้อมูลได้ให้คำแนะนำที่น่าสนใจไว้หลายข้อ ข้อแรกคือ รับฟังเสียงหัวใจ แต่ไม่ต้องรีบร้อน
อืม
หมายความว่าให้ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นทันที ให้ใช้สติในการค่อยๆทำความรู้จักและสัมผัสความสัมพันธ์นั้นอย่างช้าๆ
ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริง ๆ มันยากมากเลยนะคะ เวลาที่เราเจอแรงดึงดูดขนาดนั้น สัญชาตญาณมันมักจะบอกให้เราพุ่งเข้าไปหา แล้วเราจะแยกได้ยังไงคะว่า การที่เราชะลอไว้ เป็นเพราะเราใช้สติ หรือเพราะเรากำลังใช้ความกลัวเป็นที่ตั้ง
นั่นเป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับ แหล่งข้อมูลให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า ให้ลองถามตัวเองดูว่าความรู้สึกนี้ มันทำให้เราอยากได้ หรือทำให้เราอยากเติบโต
อ๋อ
ถ้ามันเป็นความต้องการครอบครองอย่างเดียว หมกมุ่นอยู่กับเขาจนสูญเสียความเป็นตัวเอง นั่นอาจจะเป็นแค่ความหลง
ค่ะ
แต่ถ้าลึกๆแล้ว เรารู้สึกว่าคนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่แท้จริง การชะลอในที่นี้คือการให้เวลาตัวเองได้สังเกต และตรวจสอบความรู้สึกนั้น ไม่ใช่การปฏิเสธมันครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือให้เวลาในการถอดรหัสสัญญาณที่ได้รับมาว่ามันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่รีบตีความเข้าข้างตัวเองไปก่อน
ถูกต้องครับ คำแนะนำข้อต่อมาคือ ให้มองความรู้สึกคุ้นเคยนี้เป็นเหมือนประตูสู่บทใหม่ของชีวิต ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะนำไปสู่อะไรก็ตาม ให้มองว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต
อืม
มันอาจจะเป็นบทเรียนที่เราต้องผ่าน หรือเป็นประตูที่เปิดไปสู่การค้นพบตัวเองในแง่มุมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วข้อสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญมากเลย คือการเข้าใจถึงเป้าหมายที่หลากหลายของความสัมพันธ์ อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่า บางคนอาจเข้ามาเพื่อสอน ไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ด้วยกันตลอดไป
ครับ
หรือบางคนอาจเข้ามาเพื่อปลุกหัวใจที่เคยปิดตายของเราให้กลับมาเปิดอีกครั้ง หลังจากที่มันอาจจะด้านชามานาน
และสิ่งที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำก็คือ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะจบลงในรูปแบบไหน จะสั้นหรือยาว จะสุขหรือทุกข์ ล้วนมีความงดงามในตัวเองเสมอ เพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว
ค่ะ
นั่นคือการมอบบทเรียนหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับชีวิตของเรา
พอฟังแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันปลดล็อกมุมมองที่เรามีต่อความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ จากที่เคยคาดหวังว่าทุกความสัมพันธ์ที่ใช่ จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ก็กลายเป็นว่าเราสามารถชื่นชมความหมายของมันได้ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็ตาม
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการยึดติดในผลลัพธ์ ไปสู่การให้คุณค่ากับกระบวนการ และการเติบโตที่เกิดขึ้นระหว่างทาง แล้วในมุมมองของคุณล่ะครับ จากที่ฟังมาทั้งหมดนี้ เคยเจอใครที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสามประเภทนี้บ้างไหมครับ
โอ้โห โดนถามกลับแบบนี้บ้างก็น่าสนใจดีนะคะ เอาจริงๆคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอนะคะ พอมานั่งนึกดูดีๆ มันก็มีทั้งคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกอบอุ่นใจทันทีเหมือนเป็น Soul Family
ครับ
มีทั้งคนที่เข้ามาแล้วชีวิตวุ่นวายมาก แต่สุดท้ายเราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากเขาเหมือนเป็น karmic connection
อืม
แต่ที่ชัดที่สุดอาจจะเป็นคนที่เป็นเหมือน soulmate ในความหมายที่กว้างๆ คือเพื่อนหรือ mentor ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปเลยทำให้เรากล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยกล้ามาก่อน
ครับ
การมีกรอบความคิดแบบนี้มาช่วยอธิบายมันทำให้เรามองย้อนกลับไปแล้วเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นครับ เพราะนั่นคือเป้าหมายของแนวคิดนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ความรู้สึกสั่นไหวเมื่อแรกพบที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ ไม่ใช่จินตนาการหรือเรื่องบังเอิญ แต่ตามแนวคิดของแหล่งข้อมูลนี้ มันคือความทรงจำในระดับวิญญาณที่ปรากฏขึ้นมาให้เรารับรู้ได้ในชั่วพริบตา เป็นเหมือนการแจ้งเตือนจากระบบคลาวด์ของตัวเราเอง
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากครับ และผมอยากจะปิดท้ายด้วยข้อความหลักจากแหล่งข้อมูลที่ผมคิดว่า ทรงพลังมาก เขากล่าวไว้ว่า การได้พบกันอีกครั้งของวิญญาณที่คุณเคย อาจเป็นการกลับมาเพื่อเริ่มต้นบทใหม่ หรือเพื่อปิดฉากบทเก่าก็ได้
อืม
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ล้วนมีความหมายและงดงามในตัวของมันเอง
เป็นการสรุปที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ดีจริง ๆ ค่ะ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ฉุกคิดกันต่อนะครับ ผมอยากจะฝากคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ หากการเชื่อมต่อเหล่านี้คือป้ายบอกทางจากวิญญาณของเราจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเลือกที่จะเพิกเฉยต่อสัญญาณนั้น
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นคือ ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะแยกแยะได้ยังไงระหว่าง ความทรงจำของวิญญาณที่กำลังส่งสัญญาณเตือน กับความปรารถนาของหัวใจที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเอง เพราะความเหงาหรือความคาดหวัง